สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับทิพย์วิลาจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะว่าพี่น้องครับคือถอดพี่น้องหลายบ่ได้เฮ็ดคลิป มันสองอาทิตย์แล้วบ่
ไม่ได้ โดนแห้งครับ
ค่ะ เพราะว่ามันยุ่งยากพี่น้องยุ่งอีหลี แล้วก็กับข้าวก็คือแบบว่า กินไผกินมันตื่นเช้ามาเอาลูกค้าผู้ใดว่างก็คือกินก่อนก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องตั้งหยัง มากินข้าวกัน
ค่อนค่อนข้างจะ
เราบอกเราบอกให้ฟังค่ะ
คักแน่อยู่ครับพี่น้อง
อืม มื้อนี้ก็สิมี น้ำตกหมู
ตกหมู
อันนี้ก็สิเป็นทอดเนื้อ เนื้อวัวกับเนื้อหมูค่ะ อันนี้ก็ส้มตำเหมือนเดิม มา
เมนูแต่ละมื้อที่กินตอนบ่ได้ถ่ายก็
นั่น
ง่ายๆสบาย
กินง่ายๆเขาเถื่อก็ทอดไข่ไข่ดาว มามามา
ตอนนี้กำลังคนเชียร์ชวนๆกัน
ตั้งโดนแล้วเลยเนี่ยตั้งปุ๊บลูกค้าเขาไปยกแล้วยกนึงละ
อืม แล้ว ตายยังเถียบ
อืม
กุ้งก็มีนะพี่น้อง
ของคุณแม่
มึงยายทูนนะครับ ต้องต้องกินแบบนี้มั้ยเนี่ย ยังมาทาน อุ่นๆเลยได้พี่น้องเนี่ย
อืม มาเลยไหมเลย
ตะ ตากแดดมันเศร้าเนี่ย แดดมันส่องเข้ามา
เอาที่ช่วยทำแบบนี้นะ เอาแบบอันนั้น เอาแบบอันนั้น อืมยายทุนส่งเกลือมาให้ด้วย <laughs> ส่งมะเขือมาอยู่อะ
อืม
อากาศร้อนพี่น้องอากาศร้อนเอาค่ะ แล้วก็ช่วงที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้อง มันร้อนเอาความแบบอารมณ์มันแปรปรวนมันแบบ มันร้อน
อืม
คือแบบ มันบ่ได้ ปล่อยให้น้องเฮ็ดเพื่อย่ำหนูยังออกมาเฮ็ด จอย
ติวบ่ได้
นอนบ่ค่อยหลับ แล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์ พี่แนนเดี๋ยวเอารวมพี่แนนให้น้อง
อืม
เอาเอาพี่ให้พี่น้องมึงอยู่ใกล้ๆพี่แนนคลอดแล้วนะคะลูกสาว
เป็นไงพี่น้อง ลูกพี่แน่นครับ
พี่แนนคลอดวันที่ยี่สิบยี่สิบห้า คลอดแล้ว
สุขภาพแข็งแรงดี
ค่ะ
สวัสดีครับ อืม นึกหอดกันบ่พี่น้อง
แล้วก็กินข้าว
คลอด คลอดนั่นไปโรงพยาบาลได้ยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบสี่แล้วล่ะ
อืม
ปากมดลูกเปิดสองเซนแล้วก็กระเมิดมือกระเบาะคลอดพี่น้องคลอดยามมื้อเช้าเจ็บท้องปากมดลูกก็เปิดสองเซนคือเก่าบัดนี้น้ำคร่ำมันเดินหลายมันเสียหลายแล้วเด็กน้อยอ่อนแรงแล้วก็เลยได้ผ่าพี่น้องคะ
อืม
พี่แนนพี่แนนสรุปไม่ได้คลอดเองนะคะพี่แนนผ่าก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกแต่ว่าวันนี้ข่าวใหม่สดๆร้อนๆอีหลาได้เข้าตู้อบพี่น้องตัวเหลือง
อืม เอาหมายถึงว่าแข็งแรงดีอยู่
อืม
<laughs>
ปลุกกินนมตลอดอยู่แต่เป็นว่าตัวเหลืองอาจจะเป็นเพราะเลือดแม่พี่แนนเลือดจาง
อ๋อเลือดจาง ก็มีส่วน
อืมหมูอ่อนอ่อน
แนวกินเรือนงานพี่น้อง
เพิ่งบ่ล่ะ
ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาเว้าใน Facebook
ไม่เห็นกินฮอด
บ่เห็น อืม
กินฮอดทุกคนคือกันจ้ะเดี๋ยวสิพยายามแบบว่าบ่ได้ถือถ่ายอาจจะตั้งใส่ขาไว้
อืม
ขายของให้พี่น้องเบิ่งสิพยายามเฮ็ดอยู่ดอกเราอยากเห็นบรรยากาศโดนแล้วเด้บ่ได้เฮ็ดเนาะบ่เคยโดนมันจักเทื่อ
โดน <laughs> ยอมรับว่ายุ่งอีหลีครับ แต่เก่าผู้อื่นยุ่งผมยังเป็นตัวฟรีตัวหยังบ้างนะ
อยู่นำกันแล้วบัดนี้
ตอนนี้นำกันเบิดเลย
มันก็งานเข้า
อืม
อืมมันแถวอ้วน
หืม
มันน้ำมัน
อืมมัน
เนี่ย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 อ้วนเนี่ยอ้วนมันนัดได้ด้วยแล้วมันหนุ่งยังอีกไอันนี้พวงอะไรได้เดี๋ยวนี้
อิหยัง
มันจะไปซื้อของคุณยังอยู่ไส
อยู่ตู้เย็น
คุณจะไปซื้อของคุณว่างกุญแจไว้แค่
อืม
อุตว่าโอ๊ตเธอเห็นของฉันไหมฉันวางไว้นี่เนี่ย
อืม
เปล่าเขาจะไปซื้อเนื้อมาใส่เนี่ยเราซื้อผักมาใส่เนื้ออุตว่าเอากุญแจรถเธอมาก่อนนะใครเอาของฉันไปฮะ
อืม
บางทีรถมาจอดปุ๊บแป๊บนึงกีแบบอีปวงมึงเห็นกุญแจรถมึงจะใส่เสียบอยู่รถซะ
เดี๋ยวพี่น้อง เอ้าหยอกกันซื่อๆนะ
อยากขี่รถอยากขี่รถผู้บ่าวซื้อ
แม่นบ่แม่นนะน้ำมันสูงเบิดแล้วนะ ไม่ไปเติมอยู่
ย่านเลยย่านไปข้างนอกซื้อให้กันนอนมาไหวเนาะ
อืมค่อย
แม่น
นี่คือตะเลเฮ็ดนี่
แล้วก็เฮาก็มาเก็บเติมเอาน้ำมันคือเก่าแพงกว่าเก่า
เนาะ
เพราะมันได้ทิปเด้
อืมเนาะ
อืม ฝากอยู่บ่
อ้าว
เดี๋ยวเอาละเอาเอาเอายามันนะ
ฮะ
อย่า
ใช่
อืมอย่า มันไม่มีน้ำตาล ไปเอาเหรอ
น้ำตา เอา กลางคืนผัวกระได ผัวได้เอามาให้
ว่าไงบ่
เดี๋ยวบ่เบิ่งสีเนาะ โอ้ยเนาะ
ยังเป็นลายขัว
กินแล้วสิได้ไปนอนเดี๋ยวบ่เห็นหน้าข่อยได้ เอออย่าถึงขึ้น
กินแล้วต้องนอน
ใช่
แสดงว่ายาก่อนนอนที่ซั่น
อืมลูกออกมาเข้าห้องน้ำก็กินอีก
เอา
มาถึงนอนยังไม่
เป็นหยัง
มันลุกแน่นอนอีก
กินน้ำมัน
หมอก็ได้เนาะจักสั่งแนวใด
ยาหมอสั่งเนาะ
สี่ห้าวันก็หาย
อืม
ต้องดูนี่พ่อสิจับอันนี้พ่อพ่อก็สิดูดเข้าปากพี่น้องเอ้ยนี่ มื้อนั้นที่พรแล้วที่กินน้ำโคกหมดเครื่องขวด
อืม
ที่ท้องแข็งจากท้องแข็งน้ำขายของคือจังไดว่าเมื่อก่อนเนี่ย
อยู่รู้ยังอยู่
ท้องเริ่มแข็งเริ่มปั่นแล้วบัดนี้เพราะว่าเบิ่งใน YouTube เขาอ่ะ กินน้ำอัดลมมาซั่นกินน้ำห้ามคุณแม่ห้ามกินน้ำอัดลมเยอะเพราะมันมีกรดมีอะไรเยอะอย่างเนี้ยล่ะ
อืม
เออว่าซะดอก โอ้ยน้องสิแม่นยากซะดอก
เล็งใส่เล็งใส่ห้าโมงครึ่ง จักหน่อยกินข้าวอิ่มพอดี
ยัง
นั่น
อืม
อืม
อืมว่าคือนี่ว่ะ
อืมคือบ่อย่างยากหรอก
อืม
คือรีแลกซ์แบบคิดเรื่อยๆมากกว่าฟิลเรื่อยๆเสาร์เสาร์อาทิตย์น่ะจะฟิลเรื่อย
อืม แต่ว่า ตก ตกยามมื้อแลงมาช่วงนี้
ๆบ่ยัง
จัง มันเทื่อก็ฟีลบอกบ่ถูกเดะ จักมาจั่งใดคือกัน
เราจะหมด
อืม
ช่วงนี้ปิดเทอม
ปิดเทอมอีกบ่
อืม
ว่าก็บ่ค่อยมี เด็กหน่อยเนี่ย
จะไม่ห้างไก่ คนเริ่มจะขึ้นมาแล้ว
สงกรานต์นะ
อืม
อืมสงกรานต์แล้ว
เอามาสอบเกณฑ์ทหาร
ว่า
อืม
ใช่เขาจะกินอาหาร
ของเขา อืม แล้วอ่อนๆเลยเนาะ
แซ่บแซ่บ
เขาก็เริ่มคือพอ วันละมากเขาน้อย
อืมนั่นเหรอ
นี่ทั้งนี้แหละพอดี
อืม
มา
อย่าให้มันเหลือ
ว่าอันนี้เลือต้องเรียนมาใหม่อีกเรื่องหนึ่งหุงยังมาแรงนึงยังมาแรง
มันเบิด
อันนี้ก็เรื่อง
อืม ตอนแรกว่าสิทอดเครื่องนึงก็เลยว่า น้ำมันชุ่มนี่หาทอดแล้วมันต้องได้ถิ่มเลยทอดหมดเลยเสียดาย
อืม
เปลืองน้ำมันมันแพง
เสร็จ
อืม อืม
อืมอืม
มันอ้วนกินอันนี้เดี๋ยวไม่มีแข็ง
อืม
มันบ่แซ่บ
กินเนี่ยจากควางเนี่ย
กินไม่ได้มันเลี่ยน
อืม
อืมน้ำลายบ่
อืมอืม
อีหยัง
เขาแซ่บ
คือมันก็น่า
อืม กินมาเป็นพี่น้อง ไอ้กินมาเป็น
แล้วแพ้
อืม
แพ้ขั้นปากเลย แพ้กุ้งบ่
บ่อยากบอกอีปืนคน
ไปเลยเลย สุดยอด ประทับใจประทับใจ
ขอบคุณที่ส่งให้
ประทับใจประทับใจ
แม่ทุนหัวเลยผม
เนี่ย
ทำนี้ละ
ทุกขั้นดู ไปนั่นน่ะ
มันคือนี่มันซีขวดมันได้ผู้เดียว
อืมร้อยเดียวนึงแบบ
อืม
ผมสี่ขวดแล้วเท่าไรเอา
พญานาคสิบสามจุดหาเนาะแอล
อืม
อืมก็บ่เปลืองเนาะ
จ้า
เพิ่นเอิ้นนัดนัดก็ต้อง
เลือกเลยค่ะ
เอิ้นไปบุญนั่นละร้านอีนัดได้อยู่นี่นะ นัดเด้
เออแต่ยี่ร้านนี่แหละ ดีแล้ว
นัดเด้ ต้องเสือบ่เห็นนัดกับบ่ซื้อ ก็เลยอู้
แล้วก็ไม่เสียเสียยังเนาะ
หืม
บอกแล้วอย่าสีแหละ
ย่องเว้นผู้หญิงมาหาเนี่ยเหมือนชายแต่โอ้ยเนี่ยเหมือนแรงเป็นผู้ชายมาหา
อืม
เอาฮอดเบอร์มาแต่ใส่บุผู้เบาก็ได้
จำไหมคะเอา ไปขายของ
ทำแจกเพื่อไปน้ำเสาไฟขึ้นมันก่อน
นี่ตีตาไปเดี๋ยว
นัตพรติดไปน้ำเสาไฟแบบ
แล้วมาพูดได้โทรมาจัง มันว่าจำไหมคะเนี่ยครับ
อืม
อืม
แต่ว่าจำแม่ค้าเนี่ยครับโอ้โอ้โอ้จำป้าครับ
อืม ผมพูน
จิ้มฟรีได้บ่ครับฉีดบ่คุณน่ะ จิ้มฟรีบ่ได้แล้วจิ้มแม่ค้าฟรีได้อยู่พุ่นน่ะ
พูดอะไร อืม
แล้วส่งให้อ่ะไก่คือบ่ว่าโอ้ยเองคือบ่ว่าบ่รับหนอง
มันมีหุ่นอยู่อะนะ เซ็ตเบิดเหรอ ว่าขายมันเบื่อบอกเพื่อนนะ
ถามเพิ่นดูบ่มีกำหนดกลับยิงหุ่นก็ได้ไปหาปลา
อืม เสียไปพร้อมกันละพี่น้อง เราพูดละ
น้องทิวก็ทำงานพี่น้องก็ถามเขามา
อืม
ทิวเฮ็ดงานก็พอ
เขาน้องเที่ยวบ้านเป็นหลังหลังไง
หมายถึงรับงาน
อืม ทำงานบ้านเป็นหลังเลยแบบมันเนี่ย น่าจะระยะเวลาหลายเดือนน่ะเหมือนเฮ็ดบ้านเฮาอ่ะ
เอาเจาะจะเอาเจาะจะ
อืม
มันเปลือง อืมมันคือของครับ
อืม
ก็กินเราบอกยังมาเสา กินอะไรไป
อัน
กาแฟ
ข้าม
กินขาหมูดิ
อืม แต่มันเห็ดพิซซ่ายังว่าหอมหอมเหนื่อยก็ไม่ให้ได้กิน
เงินงานเนาะ
แบบนั้นคุยกับบ่แซ่บ ว่าไข่ เป็ดเปลือกมันบาดเลือดซัดซั่น
อืม จกอีกลูกเขา
มันเหรอวะ
<laughs> บ่
ง่ายนี้วะ
ง่ายหนี มาหา
มันยังอยู่
เบิดบ่ต้องหานัดกินนะ
เอาอีกงั้นจงจง
อันนี้พ่ออันนี้อิ่มละ
ฟังละแหน่
ออกสั่งลา
อืมมันต้องเฮ็ดจังซี่แหละมันจังบ่อ้วน
มันหลายเติบอยู่
อืม
สั่งลา
ความหิอ้วน ผู้เฒ่าฮัด ผู้เฒ่าสอนมามันผิด กินกับนิดหน่อยกินเขาหลายๆ
อืม
กินแล้วแล้วก็อย่าไปกินกับเด่น
อืม
เป็นได้ละบาดเนี่ย
เขาใส่แน่เขาใส่แน่ว่าติ
อืม
กินนะครับเด่นมันสิเป็นเป้า
อืม ผิดได้นั่น
สร้าง
อ้วนเลยบัดนี้ อันนี้เขาก็ควบคุมน้ำหนักอยู่ เกือบเอาบ่อยู่ อืม
อืมแบบเนาะ
กินข้าวหลายเด้อมื้อมื้อเช้า
อืมอืมเขาหลาย
ข้าวเหนียว
แม่มันเนื้อไปมั้งนี่
อืม
มันแซ่บมันหน่อย
ปกติมื้อเช้ากินบ่ค่อยได้ครับ
แซ่บน้ำบายพุ่นอาทิตย์
เสียงมันเข้าบ่วะ อืม
เขาอยู่
เนี่ยเปิดไม้เด้อ เขาพี่แล้ว
เข้าอยู่ เปิดอยู่แต่ว่ามันมันขึ้นขีดเดียววะ
อืม
บ่ได้บายโดน
โดนแล้วบ่
สิแม่นบ่จักโดนแล้วบ่จัก เดี๋ยวไปลองไปแก้ปัญหาเบิ่งครับ
อิ่มแล้วลาพี่ลาน้องก่อน
ลาพี่ลาน้องเขาจังเอาเป็นว่าขอบคุณพี่น้องที่ผู้ท่าผู้เบิ่ง
จ้า ขอโทษได้หลายนำจ้ะพี่น้องค่ะ
ขอโทษหลายๆเฮาก็อาจจะ
โดนคัก
เป็นจั่งซี้อยู่ <coughs> สักพักหรือมันอาจจะ แบ่งเวลาได้อุ้ย อุ้ย
<laughs> น่าเกลียดอ่ะ
หรือจั่งใดเนาะเสียมารยาทดีกว่าเสียสุขภาพ
อืมเอาว่าไป
เอาเป็นว่าลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ